ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ตรวจเยี่ยมประชาชนที่มาฉีดวัคซีน พร้อมให้เร่งฉีดวัคซีนให้ครบ 100,000 คน นายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยนายสุรเชษฐ์ นิ่มกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองและผู้เกี่ยวข้อง เดินทางมาเยี่ยมประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง ที่มาฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ที่ใช้งบประมาณจัดซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งสิ้นจำนวน 11,000 โดส ที่อาคารโดม โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ อำเภอเมืองวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนชาวอ่างทอง เห็นว่ายอดในการฉีดยังมีปริมาณที่น้อยมาก ไม่ถึงแสนคน โดยจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งหาแนวทางให้ประชาชนได้รับวัคซีนประมาณ 100,000 คนในเบื้องต้นก่อนครับ